สวัสดีครับทุกคน อยู่ในช่อง Thitthikan เผาไฟแล้วนะครับ ก็มาต่อกันใน EP 2 ปั้นหัวพระ ก็คือตอนนี้ก็ยังปั้นเม็ดกลมๆเล็กๆอยู่เนาะ ก็คือปั้นนานเลยแหละ คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากก็คือ ปั้นไปปั้นมา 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 ก็กลัวมันดึก ถ้าตอนนี้ประมาณกี่นาฬิกาเดี๋ยวดูก่อน 7:30 7:30อะ ว่าง่ายๆ เราจะหันหลังละ เราจะติด ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ดูกล้องหน่อยเนาะ เพราะเล็งไปที่หัวพระก่อน ข้างหน้าเราจะติดเป็น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวถ้าติดเสร็จเดี๋ยวให้ดู การตกแต่งน่าจะได้ไป EP 3 ไม่งั้นก็ อาจจะทำแยกไม่ใช่ EP ก็ได้ นี่เราจะติดเป็นโค้งอย่างนี้ เห็นไหมทุกคน อู้ หล่น เดี๋ยวก่อนนะ พระสไตล์ของเราก็คือไม่มีหน้า นี่ จะทำดูให้หน่อยนะ นี่นะ นี่ เราจะทำเป็นหยัก หยักลงมาเห็นไหม เนี่ย เป็นหยักลงมา ไม่อยากพูดเยอะ ทำต่อดีกว่า เดี๋ยวไม่เสร็จคืนเนี้ย ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะ ลงทุนนะอันเนี้ย ไปซื้อดินน้ำมันมาเนี่ย ลงทุนมากเลยนะเนี่ย ขอพ่อไปส่งเลยนะเนี่ย ไม่มีโอกาสเนี้ยไม่ดีที่ไหนแล้วนะ แป๊บเดียวคลิป 3 นาทีกว่าทุกคน เร็วเนาะ เฮ้ย เวลาหรือแข่งวิ่งวะเนี่ย เร็วมาก นี่ข้างหลังมันก็ติดรอบนี้ แล้วเราก็จะติดไปเรื่อยๆ ให้มันเต็มหัว มีเสียงรบกวนอีกแล้ว หรือมันไม่เข้ากล้อง แต่อยู่ที่เนี่ยได้ยินชัดมาก จบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปต่อกันใน EP 3 เพราะย่าเราอาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องมานั่งที่โต๊ะสำอาง แล้วที่เราอยู่นี่คือที่โต๊ะสำอางจ้า นี่โต๊ะสำอาง เราแค่นี้ก่อนทุกคน เดี๋ยวย่าเรามาบ่น เดี๋ยวไปต่อกันใน EP 3 อาจจะไปอยู่ในห้องนอนหรือที่ไหนก็ได้ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย